ปกติตื่นเจ็ดโมงครึ่ง
รายการช่องเนชั่นไม่รู้รายการอะไร ไปกับผู้กำกับ
แป๊บเดียวเหรอ
พี่จะเข้าไปอย่างนั้น
ตัดออกก่อนนะ
เนชั่นมันเด็กน้อย
ตัดออกก่อนนะบอกว่าไม่รู้รายการอะไรตัดออกก่อนนะ อย่าเพิ่งอัดส่ง
อ้าวก็เขาไม่ได้บอกชื่อรายการ
เป็นช่องเนชั่นเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ช่องเนชั่นตอน
เนชั่นทาวเวอร์
ไม่ใช่ มันจะเป็นข่าวข่าวข้นเช้า
ช่องเนชั่นอะ
ข่าว
เออไม่ใช่ข่าว เออนี่ไงของกัน
ข่าว
ปะ
ข่าวข้นคนเช้าอะไร
เออเออ
วันไหน
มันจะเป็นข่าวเช้า
เจ็ดโมงเลยนะ
เมื่อวานเหรอ
เนชั่นแนล
หนูก็พอหนูหนูก็อายพอหนู ไป
อันนี้น้ำอะไร
มิดอิมซิม
แล้วพรุ่งนี้ไปไหน
ตกลงคืออะไร
แล้วพรุ่งนี้ไปที่ไหน
พรุ่งนี้พฤหัสยังคะ
ใช่
เอ็มเธียเตอร์ค่ะ
แน่ใจป่ะ
แน่ใจ
แน่ใจนะ
พูดได้เต็มปากฟันธงเอ็มเธียเตอร์
ฉากตัดเสร็จแล้ว
พรุ่งนี้ไม่ได้เรียนอ่ะ
เขาหยุดไงประกาศหยุด
พรุ่งนี้ว่างเรียนแต่ไม่ได้เรียน
เพราะยังไงหนูก็ไม่ได้เรียนอยู่แล้ว
ไม่ใช่
ไม่ต้องขาดไง
เพราะไม่งั้นต้องขาด เพราะอาจารย์คนเนี้ยโคตรดุ
วิชาอะไรอ่ะ
วิชาคอมค่ะ นั่นแหละ
คอมพิวเตอร์เหรอ
คอมเพรสเซอร์
คอมเพรสเซอร์
คอมพิวเตอร์
ใช่
พูดไม่ชัดอยู่
คอมพิวเตอร์ไวรถตู้
คอมมิวนิสต์
ปวดหัวมากวิชาคอมเป็นวิชาที่
ไปมาไปเสร็จแล้วเหรอ
ค่ะ ไปประมาณ
กลับไปค่ำๆแล้วแม่
แล้วเขาไม่พูดให้แม่ฟังเหรอ
แม่เพิ่งมาถึงเมื่อกี้เองใช่
จอดรถเนี่ยก็ออกมา
แม่ไม่ตันพูดอะไรเลย
แม่กะเวลาเป๊ะมากอะเมื่อกี้
ไม่ฉันพูดอะไรเลยเหรอ
พี่ก็เป๊ะนะ
ไม่ถามเลย
พี่มาหลังแม่
ฝนตกหรือน้ำมันนี่เน็ตกระเด็น
น้ำอะไรวะ
น้ำลายเน็ต
ลงเน็ต
ฝนตก
ลงเน็ตลงเน็ตไปปล่อย
โอเคมามาโอเคโอเคฝนตกโอ้ยฝนตกแล้ว ตกแล้วค่ะทุกคน อ่ะ
แยกย้าย
หนึ่ง